ใครมีปัญหาใต้ตาคอมเมนต์มาบอกหมอนิดนึงเนอะแล้วใครมีเพื่อนๆที่จะฉีด Filler ช่วยแชร์ต่อให้หมอด้วยนะครับว่าช่วยเช็คผิวชั้นบนก่อนนะว่าผิวชั้นบนเราหย่อนไหมถ้าอายุเลข3ไปปลายหรือเลข4เนี่ยแนะนำว่าอาจจะซ่อมผิวชั้นบนก่อนรีบฉีด Filler เข้าไปที่ใต้ตาหรือว่าฉีด Filler ไปที่ร่องแก้มต้องระวังเรื่องเป็นก้อนเนอะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีใครที่ไปฉีดแล้วเป็นก้อนก็อาจจะยังไม่ต้องรีบฉีดสลายก็ได้เพราะว่าถ้าฉีดสลายแล้วบางทีไอยาที่สลายมันจะไปสลายเนื้อดีรอบๆไปด้วยถ้าเราไปฉีดใหม่อีกรอบก็อาจจะกลายเป็นก้อนรอบ2ได้ตอนนั้นฉีด Filler ใต้ตาไปกี่ซีซีแล้วหลังฉีดเป็นยัง
ฉีดไปข้างละ1ซีซีค่ะฉีดไปประมาณเดือนหนึ่งก็เริ่มแบบมีความรู้สึกว่าใต้ตามันปูดๆก็กลับไปที่คลินิกเดิมค่ะบอกว่าเดี๋ยวเดือนหน้ารอเดือนหน้าก็คือรวมเป็น2เดือนค่อยมาดูอีกที
อืม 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 แล้วพอหลังจากรอครบ2 เดือนละไอ้ก้อนนั้นหายหรือยังเอ่ย
ไม่หายอะค่ะฉีดนิดนึงอะค่ะ
อืม
ให้มันยุบลง
หลังจากฉีดสลายแล้วเป็นยังไงบ้าง
คือไอ้ที่บวมอะค่ะมันก็ยุบลง
อืม
แต่เราก็มีความรู้สึกว่าใต้ตามันก็ยังแบบยังลึกอยู่
หลังจากนั้นแก้ปัญหายังไงต่อเอ่ย
ต้นปีอะค่ะ
อืม
ก็ไปเจอคุณหมออีกคลินิกนึงคุยกันว่าเออลองเติมอีกสักนิดนึงไหม
อืม หลังจากไปฉีด Filler รอบสองนะใต้ตามันดูเป็นลักษณะยังไงบ้างจ๊ะ
มันเป็นลำ
แล้วทำไมวันนี้ถึงจองไอตัวโควต้าบูเต้มาฟื้นฟูผิวชั้นบนกันจ้า
เห็นในไลฟ์ค่ะในไลฟ์
อืม
Facebook อะค่ะดีมากค่ะคุณหมอตอนนั้นคือที่ดูไลฟ์คือเป็นไลฟ์เกี่ยวกับ
เอ่อ
Filler เป็นก้อนเนี่ยแหละค่ะ แล้วมันตรงประเด็นของเราพอดี
อืม อื มอืม
ก็เลยไลน์ทักคุยกับคุณหมอเนี่ยแหละค่ะ
ตอนนั้นหมอก็เลยแนะนำว่าให้ยิงซ่อมตัวผิวชั้นบนตัวบูเต้เนี่ยจะเป็นคลื่น monopolar RF หลักการเดียวกับ Thermage นะเป็นคลื่นความถี่วิทยุยิงอัดซ่อมผิวชั้นบนให้สร้างคอลลาเจนเต็มที่แต่ Thermage จะเป็นของอเมริกาก็จะเจ็บบูเต้เนี่ยจะเจ็บน้อยกว่าเพราะว่าพลังงานหัวเขาจะกระจายเป็นรังผึ้งซึ่งทำให้คนไข้เนี่ยสบายขึ้นผิวของฝั่งที่เรายิงอาบูเต้เทียบกับฝั่งที่ยังไม่ยิงเห็นความต่างยังไงบ้างจ๊ะ
ก็รู้สึกว่าผิวมันเด้งขึ้นค่ะหมอ
ใต้ตาเป็นไงบ้าง
ดีกว่าเด้งเด้งกว่าอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็คือแบบหน้ายกขึ้นเลยอะค่ะ
เนอะ เนอะใช่ไหม วันนี้หมอก็มีจะฉีด Filler เสริมกระดูกนิดนึงด้วยฉีด Filler กระดูกเนี่ยหมอจะฉีดน้อยๆนะวันนี้เอาแค่ซีซีเดียวตรงกลางแก้มแบ่งครึ่งซ้ายขวาฉีดกระดูกเนี่ยจะไม่เหมือนกันฉีดที่ใต้ตาเหมือนที่คนไข้เคยฉีดข้อดี3อย่างอันที่1เลยคือไม่เป็นก้อนได้ปรับโครงสร้างกระดูกอันที่2คือไม่เสี่ยงโดนเส้นเลือดอันที่3คืออยู่ได้เป็นปีเป็นคนไข้จริงๆเพราะว่าหมอก็ไม่อยากไปจ้างดาราเอาเงินจากคนไข้ไปจ่ายค่าตัวดาราเป็นล้านหรือไปอยู่ในห้างค่าเช่า 4-5 แสนเราคิดว่าเราเอางบตรงนี้มาเป็นวงเงิน Exclusive วงเงินให้คนไข้
ก็จริงๆดีมากนะคะเพราะว่าจะได้คนไข้ก็จะได้แบบราคาประหยัดลง
ที่สำคัญก็คือเราจะได้แก้ครบวงจรเนอะซ่อมผิวชั้นบนด้วยอาบูเต้แล้วก็ฉีด
ใช่
Filler เสริมกระดูก